เรามาเชียร์ใคร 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 ขอดูสโลแกน รอบนี้รอบนี้เขาเป็นรอบแบบโอ้โหทุกคนทำเนี่ยเอาไว้ดูสโลแกน
ชอบ energy คุณมาก ดิฉันอยากลุ้นตามไปด้วย
ทุกคนตื่นมา ชูขึ้นมาสูงๆเลยค่ะชูขึ้นมาสูงๆเลยโอเควันนี้รอบนี้รอบรอบนี้งงงงงก็เลยเหลือเท่านี้
อุ้ยไม่สิ เหนียวแน่น
แกเล่นแกเล่นนะคะอย่างที่บอกว่าจากบุพเพสันนิวาสสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดสู่บุพเพสันนิวาสสองพันห้าร้อยหกสิบห้าคุณพี่กับแม่นายประจบเขารักกันทุกครั้งแล้วบุพเพสันนิวาสของแม่นายกับแฟนคลับเล่าจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญพี่เบลเลยค่ะเก้าอี้ด้านหน้า
อุ้ย
ขึ้นจอขึ้นจอใหญ่เลยเหรอขึ้นจอใหญ่
คุณพรีเมียมมากๆเลยนะคะ
ไม่บอกแล้วค่ะว่ารวย
คุณพี่ดิฉันนั่งตรงไหนตรงนี้เหรอ
คุณคุณพี่นั่งตรงไหน
มัน
ไม่ไหวไม่ไหว
สว่าง
เก้าอี้ซ้ายหรือขวา
ได้ค่ะขออนุญาตนั่งด้วยค่ะ
เราไปพบกับบุพเพสันนิวาสของแม่นายและแฟนคลับพร้อมๆกันเลยค่ะ
ว้าว
ให้ดิฉันนั่งนี่เออดิฉันก็ว่า
ระวังหงายท้องนะเดี๋ยวความ เดี๋ยวต้องมันจะมี
เออคุณคุณเป็นห่วงคนจับ
สูงกว่านี้
พอแล้วไม่ต้องขึ้นสูงมาก แล้วฉันนั่งเก้าอี้ตัวนั้นกับตัวนี้มันต่างกันยังไง
ดิฉันไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
มัน
มีการมีการบอกว่าระวัง
ไม่ได้เนี่ยเตรียมพร้อมมาแล้วต้องใช้ค่ะ
พร้อมเยอะค่ะรอบนี้
โอเคค่ะ
ไม่เบียดกันเหรอ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอประสานงานกับข้างบนว่าหนังหนังฉายได้แล้วค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลโอเคปิดไปแล้วด้วย
ทีมต่อไปอยู่ในจอโอเค
ถ่ายรูปมุกอ่ะ
ทุกคนทุกคนก็ลุ้นตอนนี้ทุกคนก็ลุ้น
ไม่ใช่
เอาเบลล่าร้องไห้แล้วเหรอ
ยังเลยค่ะ ยังไม่มาเลยค่ะ
นึกว่าน้ำตาไหลแล้วดูจอปากก็ซึ้งแล้ว จูน เร็ว
ใจเย็นๆนะแป๊บนึงนะคะ
มือมือสั่นแล้วข้างบนมือสั่นแล้ว
คือพวกเราเองหรือเปล่าที่แบบไป
ไปเปิดเองไปเปิดเอง
เหรอ
ไป ไป mini heart หน่อย
ไปซนหรือเปล่า
อ่ะแล้ว
จูนไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
เดี๋ยวระหว่างนี้มาพบกับ
น้องจูน
พี่เบลขอท่อนขอท่อนสอบลมหายใจ
ไม่เบลอะ
เอาเบลคะ ทุกคนระหว่างนี้ระหว่างรอ อ่ะเดี๋ยวเบลขึ้นให้เดี๋ยวเบลขึ้นให้เบลมั่นใจเบลเสียงดี
เบลเบล
อะไรนะร้องเพลง
ร้องเพลง
เอาเพลงให้เธอ
เดี๋ยวหนูร้องเพลงให้พี่ฟัง
ขอบคุณค่ะแต่ว่าเออ
ไม่
ไมโครโฟนเขาเขาปิดไปหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูร้องเพลงให้พี่ฟังมา
ไม่เขาปิดไปเลย
ร้องปากเปล่า
ใกล้ๆไม่เป็นไรจ้ะโหใกล้มากเลย อยู่ตรงนี้ดีกว่า ระหว่างนี้
หรือว่าเราจะ
ถ้าเธอ
อ่ะรอถ่ายรูปก่อน
เปิด
รักใครคนหนึ่ง
ใช่ระหว่างรอ ไม่เบลเดี๋ยวขอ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 
อันนี้เบลร้องเพลงแล้วทุกคน
ขอเทปมินิ
ยากไป
เบลเบล
เราไม่มีดนตรีนำด้วยอ่ะ
ทุกคนทุกคนทุกคนช่วยต่อหน่อยเราเชื่อว่าทุกคนร้องได้
ขอ mini heart จากทุกคนก่อนละกันค่ะ ขอ mini heart ก่อนนะคะ
อะไร
เอาอันนี้โอเคค่ะ
หนึ่ง one two three
ถ้าเธอ อะไร
อะไรวะ
เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของ
อ่ะร้องดังๆหน่อยอิงค์วลินทร์ร้องไห้แล้วเบล
ถ่ายรูปหมู่ก่อนแล้วกัน ถ่ายรูปหมู่ก่อนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงเริ่มตื่นแล้วหลายคนเริ่มตื่นแล้ว
มีดนตรีนำก่อนไหมล่ะ
อ่ะทุกคนขอให้ร้องอย่างเต็มที่นึกถึงหน้าอิงค์วลินทร์ไว้
พี่ปอเดี๋ยวเราเปิดซาวให้ค่ะให้ทุกคนจะได้ไม่เขิน
เออนิดนึง
อันนี้อันนี้ยังไม่ถูก
เพลงเพลงแรก เพลงแรก
นี
อันนี้ให้แล้ว
่
พร้อมกันนะคะทุกคน
ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย มาสิคะ
พี่เบลจะร้องให้เราฟังไหมคะ
เบลร้องเลยเบลร้องเลย อ๋อ
ทำไมพี่พลอยขำ
ต้องถามก่อนว่าจำเนื้อได้หรือยัง
ก็คือนี่คือเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับ
นะ
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
เอาเสียงดัง
หรือมันอาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจหรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าเลยใครจะเลยล่วงรู้ อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือใครขีดกฎเกณฑ์ไว้ให้เจอให้เราต้องพบกันอยู่เสมอ หรือ ครั้งไป
เสียงท้ายจัง
ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ เมื่อเธอสบตาคู่นั้นเธอรู้สึกอย่างไร
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์จริงๆแล้วเราอะจริงๆแล้วอะเซอร์ไพรส์ของเราคือจะให้พี่อะเซอร์ไพรส์เรากลับอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะคะทั้งซ้อม
มันไม่ได้ยินเสียงไม่ไม่ต้องปิด
อ๋อค่ะ
ก็คือตั้งใจให้พี่เซอร์ไพรส์เรา
แต่ไม่มีใครร้องตามเลยนะ
แล้วตอนนี้
ไม่น้องเบลค่ะ พร้อมค่ะ
เธอไม่ต้องเบลลุย
โอ้โห ขอเพลงค่ะขอเพลง
ฟังเสียงหัวใจ ใครเราเลยไปจะ
จะร่วงลงรู้
พี่
พอเถอะค่ะอย่าแกล้งหนูเลยไม่ไหวแล้วเอาเลยค่ะ เนื่องจากว่าเราเซอร์ไพรส์กันไปเซอร์ไพรส์กันมานะคะโรงหนังก็เลยเซอร์ไพรส์เรายิ่งกว่านะคะเอาไว้เดี๋ยวเรา
ค่ะ ค่ะ
คลิปวิดีโอพี่เบลไป
ไปที่โรงสีเหรอคะ
ได้
อ๋อหมดแล้วเนาะ
กลับกลับไปดูที่โรงสองไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เบลไปติดตามดูบนบ้านแฟนคลับเอาเองนะคะ
อ๋อโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ให้ไปตามเซอร์ไพรส์เอาเองเพราะช่วงต่อไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะดิฉันยกเก้าอี้ออกก่อนแป๊บนึง
อุ้ยคุณพี่คะไม่ต้อง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ล้อเล่นล้อเล่น
ถ่ายรูปก่อนจอดจอด
เรียนเชิญเรียนเชิญตรงนี้ก่อนเรียนเชิญตรงนี้ก่อน
กลัวมันบังไง
คุณคะตอนนี้ดิฉันก็ไปไม่ถูกสคริปต์นะคะว่ามันเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์เหลือเกิน